สวัสดีครับ มาเบิ่งแคทครับ ตอนนี้มีปัญหานะครับ ผึ้งสิ่งครับ สตาร์ทไม่สตาร์ทไม่ติดครับ
เอาเอา
ปัญหาเกิดจากอะไรครับ
เอา
ระบบไฟไม่ทำงานครับ ไปถือยังมุกกอกแรกกอกแรก บูซ่าเขากับลาบครับมื้อนี้ <laughs> สตาร์ทบ่ติดเลย <laughs> อย่าหาทำมื้ออื่นกินก๋วยเตี๋ยว
เอาไหมพี่เอาไหม
ไม่มีสัญญาณเลยแล้วครับ มีแต่เสียงดังตีดตีด จอขึ้นอยู่พี่
เอาเอา ติด
ไม่ติดครับ
มัน มันจะได้คันใหม่ไหมครับ เท่าแก่เท่าแก่โบ้ซื้อคันใหม่ด้วย
<laughs> ถือขั้นไม้วะท่าน ขังอีดีครับ ขังอีดี
สูนไหมเบ้อ สูนใครไหมเบ้อ
สุดยังอย่างนี้
สูนซ้ายนั่นละ มันเป็นน้ำเตือนละ
สายยังนี่
ซ้ายบอกกันละอันญาติสูนเบ้อ
อื้ออื้อ
มันบ่สตาร์ท
โอ้ยมันดังแปะๆอยู่หัน
ทีนี้มีมากดตัวนี้ มากดตัวนี้บ่หัน
เออ นี่ละเบื้องสิเฮ็ดให้โอ้ย
บ่นี่เบิ่ง เอ็มทำงานเด้อ เอาคืน
เอาขึ้นมันสตอปตัวเอาลงมันจังยิ้มเปื่อยๆนั่น
เออเออ เห็นปะ
เออ
แม่นแอมปิด
นี่เอาขึ้นมันสตอป
เออพอแล้วเอาทายเนี่ยแอมมันทำงานอยู่
เออเอา
สูนไหมพี่สูนไหม
เอาลงเบื้องเอาสวิตช์กันลง เบื้องเอาสวิตช์นี่ลงเบื้องนี่นี่ นี่มันสตอปเอาขึ้นมันสตอปนี่นี่ เอาขึ้นมันสตอปเอาลงมันจังสตาร์ทนี่เอาติดบาดนี่บึ้ม จวด
คืนมันเอ็มมาทำงานบ่ เออทำงานแล้ว
อืม
มันหยาดเม็ดมีแท่งเลยประเทศ
เอานะครับอาจารย์พึ่งเรียนเรียนวิชานะครับ
ตั้มเอ้ย
<laughs> เออ
ไปสตาร์ทสตาร์ท
ติดคักว่าสัน
คักเลย และช่วงตุ่มต่ำด้วย
เป็นกับอะไรเนาะ ไม่ไหวแล้วครับไม่กินลาบแล้ว จอดเป็นแถวครับ
พอพอ ปิดทีเบิ้ง ปิดแล้ว ปิดแล้วบ่
อาจารย์พึ่งกำลังบริกรรมคาถาครับ แตกใส่หัวเด้อ
เอาเบิ้งคนนะ
ติด
เอ้า มิดเกลี มันเป็นจังได้
<laughs>
เอ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอ้โอ้เตะ
โมแมนดอกอ้าว พี่เสือเสือ
สวิกนี่มันสวิกหยังหนอนี่เนาะนี่มันก็อยู่ท่านี่ตัวล่ะนี่เอางุ่มไว้นี่ เบิ่งลูกพี่
ปวดเที่ยวอยู่แล้ว
โอ้ยมันถอดฟิวอยู่ นั่นติดอ่ะ บึ้มบาดนี่เสื้อนี่คันปิดฝาอันไว้ แคทแคทสามหนึ่งสามดีครับ ปัญหามันอยู่ที่ ซอเฟอร์เขียววองครับ
ฟิวขาดครับ
ฟิวขาดครับลวงหลายฟิวขาด <laughs> บ่เข้าบ้านจักเทื่อ
ฟิวขาดครับ ไอ้จิมมี่นะพากินตุ่มกินดาบมัน
เอาติดเบิ่งลูกพี่ติดติดติด
เดี๋ยวมึงซัดมือข่อย เอ้า ตึ้ม ซีดี
ไม่ติดนะครับ คุณไม่ได้